สวัสดีครับผมอยู่กับเรานะครับผมทางช่องพังสมหญิงพังสมโอนะครับ วันนี้ อ่าในเมื่อคืนนะครับ ผมมีฝนตกนะครับ ผม มีฝนตกนะครับ พายุเข้ามานะครับ ผมพายุ ลมโอ้ลมแรงมากเลยนะครับ เมื่อคืนนะครับ ก็ประมาณ ตีสี่นะครับ ได้ยินเสียงน้องสมหญิงร้องนะครับ อ่าพ่อควานนะครับก็เลยลุกขึ้นมาดูนะครับผม อ่าลุกขึ้นมาดู ว่าน้องเป็นอะไรนะครับ ว่าน้อง เป็นอะไร ร้องสองสามครั้งนะครับ ก็ลุกขึ้นมาดูนะครับ มาเจออ่า น้องสุพจน์นะครับ ผมหลุดมานะครับ หลุดมาก็มาอยู่ ตรงนี้เลยนะครับ ก็มาอยู่ <laughs> ไม่รู้นานเท่าไหร่นะครับ ผม นี่นะครับ ก็มากิน มาดึงไม้ไผ่นะครับ มาดึงไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ <laughs> เอาไม้ไผ่ตรงนี้ลงเลยนะครับ นี่ นี่ โอ้ไม้ไผ่ของเขา นี่นะครับ เป็นไม้ไผ่ ก็นี่ครับเมื่อคืนนะครับฝนตกโอ้ โอ้ นี่นะครับเมื่อคืนนะครับ น้ำ ขังเลยนะครับ นี่ ดูที่ของน้องสมหญิง ครับ อ่าเฮ้ย เฮ้ย ถอยมา มามามา ถอยมา ถอยมา มามามานะครับ เนี่ยครับเอ๊ะเราไม่นะแบบนั้นถอย ถอย ถอย น้อยคือ เราไม่ เดี๋ยวนะ ฮะ มามา นี่ครับที่อยู่ที่กินนะครับโอ้ เฉอะแฉะมากเลยนะครับเมื่อคืนนะครับฝนตกมา ได้มี ลมแรงด้วยนะครับแล้วก็มี น้องสุพจน์นะครับก็ได้หลุดมานะครับผม หลุดมาก็ นี่นะครับผม หลุดมาก็มาเล่น ยาของเรานะครับน้องสมหญิงของเรา ไผ่ด้วยนี่นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ เรียบร้อย นู่น นี่นะครับโอ้ พี่ชมโอของเรานะครับ แล้วก็มาดู หลุดมานะครับก็มาเล่น อันนี้ของเราโอ้ นี่นะครับ น้องสุพจน์มาเล่น มาเล่นของเรากระจัดกระจายเลย โอ้ ครับนี่ <laughs> โอ้โห นี่นะครับเมื่อวานนะครับผลงานเมื่อคืนนะครับ ของน้องสุพจน์ของเรา ส่วนเขานี่ก็ โอ้ มากินหญ้าเลยนะครับเล่น สปาโคลนอย่างเดียวเลยนะครับ เล่นสปาโคลนอย่างเดียวเลยครับพี่ส้มโอเรา <coughs> นี่นะครับ พี่ส้มโอ เล่นสปาโคลนอย่างเดียวเลยตัวแดงเลยนะครับ น้องสุพจน์ก็มาอยู่ด้วยนะครับเมื่อคืนนะครับผม <laughs> มาเล่นยาของน้องสมหญิงเรา มุนเมิดเลยนะครับ ก็ควานตื่นขึ้นมานะครับตีสามนะครับตีสาม น้องร้องนะครับนึกว่าเขาทำอะไรกัน มายืนอยู่กับ พี่ส้มโอนะครับกินเสร็จจากน้องสมหญิงมานะครับก็มายืนอยู่กับพี่ส้มโอ นะครับยืนอยู่ตรงนี้นะครับผม โอ้ในหญ้าเหลือเพียบเลยนะครับไม่กิน เพราะว่าฝนตกนะครับผมจะเฉอะแฉะแล้วก็เขาจะไม่กินนะครับผม อาชอบเล่นมากกว่านะครับชอบดินมากกว่า เย็นๆนะครับเล่นน้ำสปาโคลน <laughs> สม พี่ส้มโอของเรา ชอบมากเลยนะครับไปดูที่ เป็นสปาโคลนของเขานะครับผมครับ น้องสปาโคลน นี่นะครับจะเป็นสปาโคลนของ พี่ส้มโอ <laughs> นี่เป็นแอ่งของเขาเลยนะครับ นี่จะเป็นแอ่งของเขาเลย นะครับ นี่ น้องสุพจน์นะครับก็มายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ มาเล่นอยู่ตรงนี้กับพี่ส้มโอนะครับตั้งนานนะครับผมนะครับมายืนอยู่ตรงนี้ตั้งนาน นะครับ ถ้า ถ้าไม่ร้องนะครับผมพ่อควานก็ไม่รู้นะครับว่าน้องหลุดมาหา อ่าน้องสมหญิงกับพี่ส้มโอของเรานะครับ พอดี อ่าน้องสมหญิงครับร้อง ก็เลย ลุกขึ้นมาดูนะครับมาเจอ ช้างหลุดมาพอดีนะครับผมนาทีระทึกเลยนะครับผม อ่าที่แรกผมผมคิดว่า อ่าน้องสมหญิงเรานะครับ ปวดท้องหรือ อ่า อ่า <coughs> คลอดลูกนะครับผมนะครับนึกว่าน้องคลอดลูก หรือปวดท้องหรืออะไรสักอย่างนะครับก็มาเจอ ก็มีจริงๆนะครับมีช้างหลุดมานะครับผม ก็จะมีส่งสัญญาณนะครับผมน้องสมหญิงของเราจะส่งสัญญาณบอก นะครับว่ามี อ่าน้องสุพจน์ได้หลุดมานะครับผมก็เลย วิ่งมาดูเลยนะครับเมื่อคืนนะครับผม ตีสามนะครับตีสาม <laughs> มาเล่นตรงนี้นะโอ้เรียบร้อยเลยนะครับหญ้าที่จะเตรียมไปปลูกของเรา นี่ต้นกล้วยที่ปลูกใหม่ ก็น้องสุพจน์ เล่นไปแล้ว สองต้น หญ้าของน้องสมหญิงเราอีก โอ้งานหนักเลย น้องสุพจน์ นี่นะครับ จบเลย ไม่กินแล้ว <laughs> ฝนตกหนักนะครับแล้วก็ลมแรงด้วยนะเมื่อคืนนะครับผม อ่ายังไม่ได้ไปดูอ่า <coughs> ยังไม่ได้ไปดูไอ้นั่นเลยนะครับผมลงบ้านของเขานะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าช่างของเรานะครับทำไม่ ไม่แนบเนียนเลยนะครับ โอ้โห น้องสุพจน์เรามาเล่น ยำแย่เลย นี่ น้องสมหญิง อืม นี่ แฉะแฉะเลยวันนี้ อ่า คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่ากด Subscribe ด้วยเด้อนะครับผมกดติดตามนะครับผม อ่าฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะนะครับผมทางช่องพังสมหญิงกับพังสมโอนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับก็ <coughs> ขอจบนะครับ อ่าเพียงเท่านี้เนาะนะครับก็อย่าลืมเด้อครับอ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe กดติดตามนะครับผมนะครับ กดกระดิ่งด้วยเด้อนะครับผมนะครับ ก็คลิปสวัสดีนะครับ